อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อยไหมฮะลูก
อร่อย
ไม่เปรี้ยวเหรอ
จิ้มกับแม่บ้าง
แก้วบ่
อืมก็จะกินบักพริกเนาะบัดนี้ จังว่ามะม่วงแก้วหรือมะม่วงหยางบ่ได้มะม่วงปอมๆ บ่ได้เอาไปให้ป้าอ้อเลย
เหลือไหมล่ะ
เดี๋ยวก็เอาไปให้ป้าอ้อนะ
คุณมาแต่นาบ่
ป้าเอเอาให้ละ อืม
แก้ว
แต่มันกรอบเด้ จังมันมันม่วงแก้ว
จะกรอบแต่อร่อย
อืม
อืม
แต่ส้มส้ม คันเอาเปลือกออกนี่ส้มคัก
เป็นมะม่วงแก้วคันสูบมันบ่แม่น
มะม่วงป่าหรือเปล่า ไม่จังอย่าคิวๆอยู่อ่ะสับเปลือกมา
ม่วง
แล้วมันสิกรอบ
มะม่วงเงียบ
แม่กินไหม
กินก่อนเลย
ม่วงมาซีนเป็นจั่งซั้นบ่ เป็นสุก
จังหวะมะม่วงป่าหรือเปล่า
อืม
บ่ค่อยมีดอกมะม่วงป่านั่นม่วงสุก
ระวังมันตกเอาไปไว้ตรงนี้
ค่ะ